ชูพลังเยาวชนหน่อยครับชูพลังชูมือขวาครับมือขวาชูกำปั้นครับ ชูพลังคนรุ่นใหม่
การดำรงชีวิต การจัดกิจกรรมอบรมเยาวชนศาสนิกสัมพันธ์ งบประมาณ พ.ศ. 2568 ในวันนี้ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกศาสนา อันนำไปสู่ความสงบสุขและสมานฉันท์ในสังคม ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระดำริ
ก็ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับได้ มอบหมาย เครื่องมือหรือว่ามาเป็นอุปสรรคนะครับที่แบ่งแยกหรือว่า ที่นับถือศาสนา แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับจริงๆไม่น้องทุกคนเนี่ยเห็นคุณค่านะครับของความสมานฉันท์นะครับสามัคคีมีจิตอาสานะครับรู้จักการทำคุณประโยชน์ให้กับส่วนนะครับขอเน้นย้ำนะครับเมื่ออะไรที่ปฏิบัติตนนะครับบ่อยๆเนี่ยนะครับ
มือปรบมือปรบมือ
ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ประเทศมาเลเซีย ก็จะเอาเด็กม.4 ม.5 นี่แหละ เดี๋ยวจะแจ้งโรงเรียนไปเนาะ
ก็อีกโรงเรียนหนึ่งก็คือโรงเรียนสวนพญาซึ่งจะใช้วิถีมุสลิม มาขับเคลื่อน
โบสถ์เนี่ยเขาไม่ได้มองว่าวัดคือของไทยพุทธนะ มัสยิดคือของอิสลามนะแต่ว่าเขามองว่าทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยคือมรดกของประเทศไทยเขาเลย
มีพี่น้องอยู่ใน หลายๆศาสนาเนี่ยครับหรือว่า โครงการศึกษาชายแดนใต้เนี่ยก็จะพาไปนะอย่างเช่นจังหวัดอยุธยาพนักคนนะครับต่าง เคารพสิทธินะครับผมย้ำนะสิทธินะครับและความเป็นอยู่นะครับของแต่ละคนนะครับเราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันในเบื้องต้นนะครับน้องๆในวันนี้เมื่อกี้ถามแล้วนะครับสมัครใจมาเองนะครับสมัครใจมาเองนะครับสุขนะครับอย่างที่ผมได้พูดบนเวทีเมื่อตอนต้นแล้วนะครับ
กระทืบเท้าดัง ลุกขึ้นยืน แล้วนั่ง ปรบมือดัง กระทืบเท้าดัง ขอบคุณครับ เอาตามปกติแล้วนะเส้นใหม่อันนี้
เมื่อก่อนเขาใช้ตะเกียงอย่างนั้นนะเขาเรียกตะเกียงเจ้าพายุใหญ่ๆนะใช้น้ำมันก๊าซเมื่อก่อนเนี่ยนะเขาอยู่กันอย่างนั้นนะเขาอยู่ได้นะผมจำได้ตอนเด็กๆเดิน